สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมจ้า วันนี้จะมารีวิวหมู่บ้านโนนอุตสาหมู่สอง ตำบลนาหนองไผ่ เพราะว่าจะได้ถนนใหม่แล้ว ถนน คอนกรีตอย่างดีนะจ๊ะ ยินดีด้วยกับหมู่บ้านโนนอุตสา จะได้ความเจริญเข้าหมู่บ้านเดินทางสะดวกสบาย ตามไปชมเลยจ้า ถนนเส้นนี้ก็สวยงามจ้ากำลังจะได้กำลังจะได้ถนนเส้นใหม่ กำลังจะได้ถนนเส้นใหม่พอดีเพอเอิญข่อยก็มาเจอบักซีด้าพอดีเลยนี่ บักซีด้าหน่วยสุกนี่โอ้ หล่นพอดีเลย ได้บักซีด้าสุกมีบักซีด้าให้กินน้ำจ้า อันนี้ล่ะจะได้รีวิวถนนเส้นใหม่ของหมู่บ้านโนนอุตส่าห์ ตามกันไปดูยาวๆเลยนะจ๊ะถนนบ้านโนนอุตส่าห์กำลังจะได้เป็นคอนกรีตเรียบร้อยแล้วโอ้ยดีใจหลายเด้แท่นหมู่บ้านนี่เด้ ได้ได้หลังแต่กะถือว่า ประทับใจเพราะว่า ต่อจากนี้เพิ่นตั้งแต่ถนนลาดยางเข้ามาในหมู่บ้าน ก็สิเป็นแต่ถนนลาดอ่าถนนคอนกรีตจ้า ก็สิ พบความสะดวกสบายสนุกแล้วจ้าต่อจากนี้ไป เพราะว่าบ้านโนนอุตสาหนี่ก็ ลำบากมาด้นแล้วจ้าเป็นหมู่บ้านไอ้คล้ายๆว่า เป็นหมู่บ้านต้องไปขึ้นอยู่กับหมู่บ้านอื่นอยู่ใกล้หมู่บ้านอ่าเสมอจันอยู่แต่ว่า ด้วยความที่เพิ่น อ่าเป็นหมู่บ้านที่น้อยจ้าบ่ถึงร้อยหลังคาเพิ่นก็ต้องไปสังกัดในหมู่บ้านไอ้บ้านบ่อแก้จ้า ตามกันไปเบิ่งเลยจ้า ก็ตามกันไปเบิ่งเรื่อยๆเลยจ้าเพราะว่าก็สิหันกล้องสลับกันไปสลับกันมาจ้า อีกบ่โดนก็สิ เป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดจ้า โดยความร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐประชาชน เทศบาลนาหนองไผ่ก็มี ความห่วงใยแล้วก็มีความรักในประชาชนก็ได้สร้างสรรค์ให้ หมู่บ้านโนนอุตสาหนี่แหละจ้ะให้มีความสุขแล้วก็สิได้ขี่มอเตอร์ไซค์เด็กน้อยก็สิได้ขี่บิดเต็มๆจ้าอันแต่ว่าเพิ่นก็บ่ขี่แห้งดอกว่าข่อยก็เว้าไปซื่อๆตามมาเลยจ้า จ้านี่คือถนนเส้นนี่จ้า เหนื่อยไหมจ๊ะคุณพี่จ๋า
อืมเหนื่อยเหนื่อยแน่
เมื่อยบ่ เนาะก็สิถามว่าเมื่อยบ่ก็ถามแปลกเนาะ
เออ
บ่ได้นอนในห้องแอร์หยัง พอก็ถามไปเลย สิมาเบิ่งคอนกรีตเพิ่นจ้า ตามมาเลยจะขออนุญาตเพิ่นแล้ว เพิ่นก็สิมีความสุขเพราะว่าถนนคอนกรีตนี่ก็สิได้ยาวตั้งแต่ทางหมู่บ้านที่คอยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ให้เบิ่งเลยจ้ะ อุ้ยเกือบ เป็นกิโลพุ่นละคอยว่าเหมือนงบประมาณโอ้จำนวนหลายอยู่ ตอนนี้เพิ่นก็สิสร้างไว้สร้างไว้ข้างหนึ่งก่อนแล้วก็สิได้เฮ็ด คนละคนละข้าง ถือว่าเป็นไอ้หลักการการก่อสร้าง ในหลักสากลทำถูกต้องจ้ะเพราะว่าเพิ่นสิสร้างไปข้างหนึ่งก่อนให้เสร็จพอได้ข้างนี้เสร็จแล้วมันก็สิมีรถที่เป็นแบบว่าแห่งก็สามารถที่ใช้บริการข้างนี้ได้ข้างนี้ ก็สิเริ่มสร้างต่อไปการเดินทางก็สิบ่มีการติดขัดจะถือว่าเป็นการอ่า ใส่หลักการทางวิชาการถูกต้องจ้ะถ้าว่ามองจากฝั่งเสมอจันทร์ก็สิเป็นฝั่งซ้ายมือนะจ้ะ นี่ละจ้ะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทำงานอย่างเต็มที่ จ้าถนนบ้านโนนอุตส่าห์ถนนคอนกรีตอย่างดีจ้าตอนนี้กำลังสร้างได้บิ่งหนึ่งจ้า ถนนสายมิตรภาพ ต่อไปวัยรุ่นหรือว่า วัยกลางคนหรือว่า วัยชราก็จะได้ขี่รถ จักรยาน มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ ได้ความสุขสะดวกสบายบ่ต้องลำบากเหมือนสมัยตะกี้ละจ้าสมัยตะกี้นี่เวลาเดินทางไปฝนตกนี่ลำบากหลายต่อจากนี้ก็สิมีความสุขในการเดินทางจ้ายินดีด้วยกับถนนใหม่ บ้านโนนอุตส่าห์จ้าถนนคอนกรีตยั่วๆมาถึงแล้วจ้า ประเทศไทยพัฒนา แล้วก็มีรอยยิ้มจ้าแบ่งปันความสุขให้ทุกๆท่าน ด้วยถนนเส้นสายนี้จ้าคอยก็สิได้มาใส่บริการอยู่จ้าสิได้มาเปิด <laughs> ใส่นะเขาอยู่เวลาแล้วใหม่ๆนี่ จ้าก็ตามกันไปเรื่อยๆจ้า ถนนสายใหม่บ้านโนนอุตส่าห์